วันนี้เรามาถึงจังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้กำลัง มาอยู่ ริมฝั่งกวานพะเยานะครับ แถวพะเยาม่วนใจ นะครับวันนี้เป็นทิวทัศน์ ริม กวานพะเยานะครับ ซึ่งเป็น แม่นะเป็นบึงกวานพะเยานะเขาเรียกบึงกวานพะเยา กว้างขวางมากนะครับโอ้เป็นภูเขา จุดภูเขานะครับ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ของที่เขา เทศบาลเขาจัดสร้างไว้นะครับ เป็น บึงที่กว้างขวางมากเขาเรียกว่ากวานนะกวานพะเยา ทิวทัศน์สวยงามมากจากภูเขาฝั่งโน้นนะ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจนะครับ มากวานพะเยาก็อย่าลืมแวะที่นี่ มีที่พักอาหาร ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตรงนี้เขาจะจัดเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเทศบาลก็จะมี สถานที่กางเต็นท์ก็มี นะครับ สถานที่กางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักรีสอร์ทมากมายนะครับ ร้านอาหารก็สะดวกมาก มีให้ทานเหลือเฟือมากมาย สำหรับทุกท่านที่ อยากจะมาเที่ยวนะครับกวานพะเยา ชมธรรมชาติของ บึงอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ของกวานพะเยา จังหวัดพะเยานะ นี่คือราชอนุสาวรีย์ของ พ่อขุนงามเมืองนะครับ เป็นเจ้าเมือง พะเยานะครับ พ่อขุนงามเมืองทรงเป็น กษัตริย์ลำดับที่ 9 แห่งเมืองภูกามยาว นะครับ ประสูติเมื่อวัน พุทธศักราช 1781 สิ้นพระชนม์เมื่อพุทธศักราช 1841 ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้เปี่ยมด้วยปรีชาญาณมากด้วยพระบารมี และพระบุญญาธิการ แดดก็บ่ฮ้อน ฝนก็บ่ห้ำ จักหื้อแดด กะแดด จักหื้อบดกะบด ทรงตั้งมั่นในทศพิธราชธรรม ถึงพร้อมด้วยพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนา ปกครองด้วยความยุติธรรมและสันติ ตามหลักธรรมแห่งนักปกครอง และประเพณีธรรม ยังความเจริญรุ่งเรืองและอยู่เย็นเป็นสุข แก่บ้านเมืองสืบมา นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็น อนุสาวรีย์ของพ่อขุนงำเมือง หรือจะเป็นเจ้าเมืองของเมืองพะเยาก็ ว่าได้นะครับ พระองค์ทรงปกครองเมืองนี้ยาวนาน ด้วยทศพิธราชธรรม ประชาชน เห็นความดีความชอบเห็น ท่านปกครองด้วย บุญญาบารมี และ คุณธรรมนะครับ
ทราบว่าน้องเพียงตัน
ทรงยกย่องเทิดทูนท่าน เป็นเจ้าเมืองแห่งนี้นะครับ
ตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ชัย เป็นอนุสาวรีย์ของท่านที่สร้างไว้ให้ ประชาชนชาวไทยได้มากราบไหว้สักการะนะครับ ก็มีเครื่องสักการะมากมายนะครับ ที่สร้างไว้ เพื่อเป็น ให้ชนรุ่นหลังได้ ระลึกถึง และได้ กราบไหว้บูชานะครับ เป็นที่ ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ของประชาชน ชาวจังหวัดพะเยาและชาว ไทยทั้งหลายที่ได้มา เที่ยวและสักการะ พระบรมอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านนะครับ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็อย่าลืมนะครับมา ขอพรกับอนุสาวรีย์ของท่านณที่นี้นะครับริมกว้านพะเยา จังหวัดพะเยา